แม่เปรี้ยวไปยังแม่เปรี้ยวไปยัง
พี่อยากดูดีใจอ่ะ
แม่เปรี้ยวยังไม่มาเดี๋ยวรอแม่เปรี้ยวก่อน
มันไรแน่ เก็บอาการ
ใครเก็บอาการคะ
หนูเก็บอาการ
หนูเก็บอาการเรื่องอะไรคะ
อ๋อหนูเคยไปดูพี่ไมค์ที่คอนเสิร์ตด้วยแบบน่ารักมาก
เขาเขินไหมไง เอามาแม่เปรี้ยวเอาแม่เปรี้ยวมาแล้ว
คอนเสิร์ตไหนคอนเสิร์ตก็ไม่เหรอ
ใช่ แบบว่าเห็นใกล้ๆเลยใช่ครับ
จริงเหรอ
พี่ไม้ดูช็อตนี้พี่ไม้
โอ้พี่เล็กน้อยสวัสดีครับชุดช็อตไหน
ไหม
ดูเลยนะ
ผมดูอยู่พี่เอาเลยเอาเลยเอาที่พี่สบายใจอ่ะที่พี่คิดว่าทำแล้วดีอ่ะ
คือเวลา เทพมาแล้ว MVP มาให้ของขวัญเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ต้องขอบคุณแบบนี้
โอเค นานจังพี่ต๊ะ นานไปอ่ะ
เดี๋ยวสิ
นานไป พี่ต๊ะพี่ไมค์รอไม่ไหวแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมมานานแล้วเนี่ยพี่พร้อมตั้งแต่พี่บอกว่าพี่จะทำแล้วอ่ะ พี่เดี๋ยวโดนแบนพี่หยุดก่อนพี่หยุด เดี๋ยวก็ปิวอีกหรอกโอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่ตา เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นว่าโดนเตือนอีกหรอก
ไม่
เนี่ยถ้ามันขึ้นเตือนนะ
อันเนี้ย ไม่เตือนไม่เตือน
พี่จิตตาสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีครับ
ไม่โฟมสวัสดีค่ะสวย
พี่ตา
อุ้ย
ผมทำ
ๆมันไม่
พี่โฟ
ไม่ได้
เตือน
มาพี่โฟช่วยหนูด้วย
จริงๆผมทำไม่ได้จริง
สวัสดีครับ
แต่ว่าไม้ไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้ไม้คือระดับเอเชียนแล้ว
ๆใช่ผมไม่ควรอยู่แล้วพี่ต๊ะ
กูไม่รู้อยู่แล้ว
ไม้ไม่ควร พี่บอกแล้วอะไรที่มันแบบเนี้ยที่มันเป็นทรงเนี้ยโยนไหมพี่ทั้งหมดพี่จะทำให้เอง
พี่ไม่ระดับเอเชียนก็ไม่ควรทำพี่
นะ อ้าว จริงๆมึงควรจะส่งเสริมกูหน่อยนะเนี่ย
<laughs> พี่เพื่อน
แม่เปรี้ยวเขาอุตส่าห์ข้ามมาไหม
โอ้ยพี่ 51 คน 51 คน
เพื่อนพี่น้องเพื่อนพี่น้องกันจริงๆอ่ะ
เออ
เขาอ่ะจะส่งเสริมกันแต่เรื่องดีๆพี่
โอ้
ขอบคุณค่ะ
พี่ต๊ะหนูกับพี่ต๊ะน่าจะไม่ใช่พี่น้องกันแล้ว
ใช่
ขอบคุณมาจากไหนโอ้51คน
ไม้มันพูดจนไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ละดอก
ผมพูดตรงๆไงพี่ผมพูดตรงๆ
เออ
พี่ต๊ะแค่นั่งอยู่เฉยๆอ่ะก็หล่อน่ารักแล้ว
เฮ้ย
ไอ้บ้า
นี่ขอบคุณค่ะ
แกก็
ไม่ทันแล้วว่าพี่ลูน่าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่หนูกุ้งขอบคุณครับพี่หนูกุ้งขอบคุณมากๆครับ
โอ้
เนี่ย
<gasps>
แม่
ฮะอย่าบอกนะ
โหดมาก
พี่จี๊บ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ แม่มาส่งเหรอ
แม่
เดี๋ยวก่อนใครเมื่อกี้ใครกดดูยังไงกดดูยังไงเหมือน
แม่เปรี้ยวค่ะแม่
ค่
ชื่อพี่
เปรี้ยว
ะ
ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของฝั่งทีมพี่ไม้อ่ะ
อ๋อโอ้
พี่หนูกุ้ง เอาเลยเหรอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวนะ
ป้าบอกว่าอะไรนะถ้าได้ uni จะเต้นหน้าเซเว่น
โอ้ยพี่จิ๊บจิ๊บมาพี่จิ๊บจิ๊บมา
3 ทุ่มแม่เปรี้ยวจ๋า
โอ้ยแม่เปรี้ยวจ๋าแม่เปรี้ยวอื้อหือ
พี่
3 ทุ่ม
ตาบอกอะไรนะ
แม่เปรี้ยว
ตอนนี้เลยเหรอ
อุ้ยพลอยได้เห็นพี่ต๊ะเต้นหน้าเซเว่นอีกแล้ว
แม่เปรี้ยวนี่เพิ่งกี่โมงเองสามทุ่ม
แม่สุดยอด
พี่ต๊ะอะไรนะพี่ต๊ะจะได้เต้นหน้าเซเว่นเหรอ
ใช่ค่ะพี่ต๊ะเขาพูดตอนต้นไลฟ์ไงตอนที่มาชวนจอพี่เขาบอกว่าถ้าวันนี้ uni มาอีกเดี๋ยวพี่ไปเต้นหน้าเซเว่นอีก แล้วสั่งเขาพูดนะว่า
เอ้า
โดนเต้นหน้าเซเว่นแล้วพี่ต๊ะเอ้ย
เดี๋ยวผมถามแม่เปรี้ยวครับ แม่จะให้ผมไปไหมครับ ถ้าแม่บอกไป
ไป
จะไป
ไป ไป
ไป
พี่ไม้
ถ้าไป
พูดแทนแม่เปรี้ยวพูดแทนแม่เปรี้ยวเลยไป
แม่เปรี้ยวจะให้ผมเต้นเพลงอะไรครับ3 ทุ่มด้วยโหคนกำลังจัดเลย
งัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดผมเอางี้
ไม้พี่จะเล่าก่อนนะว่า เซเว่นเนี้ยไปมา2 รอบ รอบแรกไปแบบตุ๊กแกหน้าปรุไป
อ่า
แล้วก็ใส่วิก
อ่า
รอบสองไปแบบตุ๊กตาไม่มีวิก
อ่า
แต่ไปเป็นสาวเหมือนกัน
เดียวเอ็นดูหนูหน่อยหนูยังไม่ถึง100เลยค่ะแม่
แต่แม่เปรี้ยวบอกว่าไม่เป็นไร
แม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
แม่เปรี้ยวน่ารักขอบคุณแม่เปรี้ยวนะคร
แม่รอบหน้าหนูจะสลับัทีมแม่
บ
เออหนูสลับทีมด้วยคนนะ
อุ้ยตายแล้วโอ้สู้
หนูเขิน
ขอบคุณใจส้มค่ะ
พี่จิ๊บจิ๊บขอบคุณครับขอบคุณใจส้มนะครับ
อุ้ยพี่ต๊ะจะไปอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ตา พี่ต๊ะจะไปงี้เหรอพี่ต๊ะจะไปจริงป่ะเนี่ยตอนนี้เหรอหน้าบ้านเหรอมีเซเว่นหน้าบ้านเหรอ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ไกลแต่ว่า
ไม่ไกล
ไม่ไกล
ขับรถไปนิดนึง
ไปจริงป่ะผมรอดูนะเอาจริง
หยิบกุญแจเลยค่ะทางนั้นหยิบกุญแจ
หยิบกุญแจเลยไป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 
คำไหนคำนั้นครับ
เป็นแก
เป็นของพี่มาเราเป็นแขก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่เปรี้ยวบอกให้เต้นในนี้ได้
แม่เปรี้ยวบอกให้เต้นในนี้ได้
แต่ แม่ครับผมพูดคำไหนคำนั้นครับแม่ ผมจะต้อง
ไปเซเว่นต้องไปเซเว่นเท่านั้นแหละ
รักษาสภาพของผมไม่ได้
เออไปเซเว่นแหละพี่
แล้วกูเอาวิกมาใส่ทำไมวะเมื่อกี้กูไม่ใส่อยู่ดีๆอยู่แล้ว
พี่ผมสั่งวิกแล้วนะผมสั่งวิกแล้วนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยววันไหนไลฟ์เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นแบบพี่เลย
ได้ถ้าอย่างนั้นรอผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม
ได้
ไป สักครู่แล้วคุณก็คุยกันไปก่อนนะ
ได้ ได้ ได้
นี่คุณยังจะเล่นอีกเหรอเนี่ย
ระหว่างรอพี่ต๊ะขับรถ
แต่พี่ต๊ะไม่อยู่นี่พี่ต๊ะไม่อยู่นะ
ค่ะ พี่ต๊ะอยู่ค่ะแต่ว่า
ฮะ เราทีมเดียวกันเหรอคะ
ไม่รู้ใครกดทีมอ่ะ
ย้ายทีม
ใครกดทีมก่อน
โอ้ย้ายทีมย้ายทีมสลับทีม
เราก็บอกให้สลับไม่ใช่เหรอ
แม่เปรี้ยวมาแล้วแม่เปรี้ยวช่วยผมหน่อย เราต้องไปสู้เขา
โอ้ ย
พี่ฝากแท็บก็ได้นะคะ
พี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสช่วยหน่อย help me
คนช่วยหนู ด้วย
help me help me help me please
ทำไมพี่ต๊ะตกเข่าไปแล้วอ่ะ พี่ต๊ะตกเข่าไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เคยมาตั้งแต่พี่ไมค์ไลฟ์วันแรกๆเลยครับ
พี่ ฝากแท็บ
My name on TikTok is like
ได้นะคะโอ้โหของขวัญ
you see the angel emoji?
1,100
You guys see the angel emoji?
ของขวัญ 1,100
ผมขึ้นรถแล้วนะผมขึ้นรถแล้ว นะ
If you're in my team, you have to change
โอเคค่ะพี่ต๊ะ
you have to change your name. ให้เรียกให้ไมค์เรียกคนไทยกลับประเทศมารวมกันห้องนี้ คนไทยทุกคนครับโปรดกลับมาอยู่ห้องนี้ครับคนไทยทุกคน
พี่ฝากมาแจกได้นะคะฝากมาแจกได้นะคะ
ขอคนไทยทุกคนโปรดกลับมาอยู่ห้องนี้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องคนไทยทุกคนด้วยอะครับ
ประเทศไทยรวมเนื้อฮะ
ไม่
พี่ทุกคนคะคนสอง
เขาอัดคลิปแล้วเขาไปลงได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตามเยอะ
ทุกคนคะขอคนสอง
ทำไมนะทำอะไรนะ
ไม่ต้องตามเขาเยอะ เดี๋ยวเขาอัดคิ้วมาแล้วเขามาดูได้ทีหลัง
พี่เต้ามิเนียนขอบคุณครับพี่เต้ามิเนียน
สภาพผมลุงลังมาก
โอ้ยพี่เต้ามิเนียนให้อีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วคนที่เซเว่นเขาจำพี่ต๊ะได้ปะ
สวัสดีคร
เขาจำได้อะสิทุกวันนี้ไม่กล้าเอาลูกมากินมาเดินซื้อตรงนี้แล้ว
ั บ Welcome Amy J ยินดีต้อนรับ Amy J Welcome Amy J ขอบคุณครับขอบคุณ
เอ็นดู
แต่เนี่ยถึงแล้วครับแป๊บหนึ่ง
ครับ Let's go let's go we can do this
บ้านผมใกล้
ต่างกันเกินใช่ไหม
พี่ตา พี่ตาเร็วพี่ตาเร็วขับรถดีๆด้วยนะ
โทษพลอยเลยพลอยชวนมา
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
พี่เอมี่เจอุ๊ยอะไรอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยโหคนลืมเลยอะ
อุ้ยอย่าไปกลัว
นี่คือไปเต้นอะไรอะคะขอบคุณค่ะเหรอ
อะไรอ่ะ นี่คือพี่ตาลงทุน
ได้ได้
ป้าพี่ไม่บอกทางนั้น
เนาะพี่ตาลงทุนมากเลยเนาะ
เฮ้ยผมพูดคำไหนคำนั้นไหมแล้วผมต้อง entertain น้องผม entertain แม่เปรี้ยวด้วย ผมต้อง entertain ทุกคน
พี่กระปอย
พี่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 ทุกคนช่วยน้องข้างล่างด้วยพี่พี่ทุกคนช่วยน้องข้างล่างด้วยช่วยน้องข้างล่างด้วย ช่วยน้องข้างล่างด้วยครับช่วยน้องข้างล่างด้วยนะครับ
โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย
อุ้ยขอบคุณนะคะ
นี่เขา
โอ้นี่เย
จะจำผมได้ไหมเนี่ยว่าผมเป็นตาวลิตอะ
้ เขาจำไม่ได้หรอกพี่เขาจำไม่ได้หรอก
ฮะ
เออพี่ต๊ะใส่วิกไปอะจำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะ
พี่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วพี่ต๊ะ
จริงเหรอ
ใช่ไม่มีอะไรจะเสียหรอกพี่ต๊ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
วิใจขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพลอยอัดคลิปไว้รอเลยพี่
หนูหน่อย
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนทุกคนทุกคนอัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
น่า รักมากอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
อัดคลิป
สวัสดีพี่
อัดคลิปเร็วอัดคลิปเร็ว
สวัสดี
ทุกคนอัดคลิปเร็วทุกคนอัดคลิปเร็ว
พี่
ขอบคุณความเอ็นดูในครั้งนี้ขอบคุณ
เดี๋ยว ทุกคน
ทุกคนเร็ว
แม่น่ารักมาก
พี่ตาเอาแล้วพี่ตาเอาแล้วพี่ตาเอาแล้ว
เนี่ย
มานี่ไว้ไลฟ์สด
ตายแล้ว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 
กูอยู่ในเฟรมพี่ตา ตาเอ้ยแฟนผมอ่ะพี่ตาเอ้ย
โอ้ยพี่ แค่นี้ผมก็แย่แล้วโอ้ยอวยพรแทนพี่อีก
พี่ตาเร็วรอดูรอเต้นแล้วเนี่ยรอเต้นแล้วเนี่ยเร็ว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 
เนี่ย เดี๋ยว
พี่บูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวอ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดูดินี่อะไรเนี่ย
ตาวลิศ
โอ้ พี่เอมี่เจขอบคุณครับให้ยูนิคอร์นโอ
โอ้ย ครับสวัส้ดีครับผมโดนลงโทษอยู่ครับต้องมาเต้นอยู่เซเว่นเนี่ยครับพี่
ขอบคุณพี่เอมี่เจ เอาละ
โอ้ย
เพลงมา music come on
จ้า เดี๋ยวเอาเพลงอะไรเพลงอะไรอุ้ย
งัดทางงัดทางอ่ะ
อุ้ย
แล้วเขามาให้ร่วมเฟรม
แม่
ว้า ว้า
เอา
ว้า
เอา
แม่หัวจัด
เอา
วลิตช่องสามไง
เราโดน snipe อะ
เฮียใช่เหรอใช่เหรอใช่เปล่า
ตายแล้วโอ้ตายแล้วแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวทำไมทำอย่างนี้กับไมค์
ใช่เปล่า เขาโดนลงโทษอยู่เขาโดนลงโทษ
แต่ยอมให้พี่ตาอุตส่าห์เล่นขนาดนี้แล้วพี่ตา
เขาโดนลงโทษอะไรเขาใน TikTok นี่เลย
แม่
ขอบคุณเต้ามินเนี่ยนะครับขอบคุณพี่จิ๊บจิ๊บนะครับขอบคุณพี่ฟ้าใสนะครับ
ผ มต้องเข้าไปเซเว่นไหม
เลยนะ
หรือ
ขอบคุณพี่
คะแม่
ผม
เอ็มเจด้วยนะ
เปรี้ยวขอบคุณนะคะพี่
จะต้องอยู่ข้างหน้าตรงนี้แม่
ครับ
ไฟพี่อายากิลุงไฟ
ขอบคุณพี่ครับผมอิสระด้วยนะคร
แล้วทุกคนดูดิรถเต็มัเลย
บ
วันเสาร์ไงพี่ตาวันเสาร์
ผมนึกว่าผมอยู่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เอายังอ่ะพี่ตา
เอาดิเอาดิตรงไหนดีเดี๋ยวก่อน
เอาแล้ว เอาตรงที่คนเยอะที่สุดในร้านเลยให้
หน้าเคาน์เตอร์
CCTV ร้านเขาถ่ายติดไปด้วย
โอ้ ยคนลืมเลย ดูดิ
เอาในร้านเอาในร้านเนี่ยในร้านในร้านแหละ
โอ้ยคนเยอะจริง
โอ้โห
เอาในร้านเอาในร้านตรงนี้แหละพร้อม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 
เอาในละไม้ เอาตรงนี้เลยเหรอ
ใครเปิดเพลงต้องเปิดเพลงให้ฝั่งจากฝั่งพี่ต้องเปิดเพลงจากฝั่งพี่
เอาอะไรแทนงัดทางงัดเหรอคะ
ดูดิเนี่ย คนเต็มเลย
พี่ตาทำได้อยู่แล้ว
เอาเปิดเพลงจากฝั่งพี่ พี่ตาทำได้พี่ตาสู้ๆพี่ตา
มาพอดีจ้ะหนูเดี๋ยวให้เต้นเพลงอะไรให้เต้นเพลงอะไร
ได้ มีป้าหนูด้วย มีคนสวัสดี
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
แหมเมื่อกี้เต้นยายแลมบอกว่าเอ้ยเต้นใหม่พัชรีบอกว่าเดี๋ยวบินให้กูงัดใหญ่เลยนะตอนเนี้ย
พี่ไม้ชอบแหละเอาจริง
พี่ตาอย่าหลบมุมพี่ตาอย่าหลบมุมพี่ตาตรงหน้าเคาน์เตอร์
เดี๋ยว ไม้คุณดูเนี่ยเห็นไหม
ผมขอหน้าเคาน์เตอร์
เห็นไหมเนี่ยคนโคตรเยอะเลย
เด็กดูไหมเด็ก
ก็สักทีที่
เห็นไหมเนี่ย
พี่ตาเด็กมอง
เดี๋ยวเขาก็ออก พี่ตาเร็วเดี๋ยวเขาก็ออกหมดเร็วๆ
ไม่
เด็ก
พี่ตา
คุณเปิดเพลงดิคุณเปิดเพลงคุณเปิดเพลงมาคุณเปิดเพลงผม
มอง
ผมไม่มีเพลงให้น้องๆเขาเปิดเพลง
เต้นจริง อ่ะให้มิ้นเปิดมาเดี๋ยวผมงัด
ผมทำไม่เป็น
แล้วพลอย
ให้เลยอ่ะ
ให้มิ้นเปิดให้มิ้นเปิด
เปิดให้
เดี๋ยวพลอยเปิด
แต่ต้นเอาแต่ต้น
ตรงไหนตรงไหนไม้เจ้าตรงไหนไม้เจ้าตรงไหน
หน้าเคาน์เตอร์พี่
หน้าเคาน์เตอร์อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ ว่างั้นงี้เลยนะ
เพลงมาแล้วเร็วเร็ว
น้องคิดเงินก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่อ่ะดูหน้าเคาน์เตอร์นะเว้ยไม้
ดูแล้วดูอยู่
เฮ้ย
หน้าเคาน์เตอร์นะเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ผมทำจริงนะ
อ่ะสักทีสักที
เด็กมอง
พี่เองเลยเหรอครับ
สักทีสักที สักทีพี่ตาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาคิดเงินอยู่
ไม่เดียว
พี่จะฝากเขาถือ
ไม่ต้องสนใจเราไม่ได้ซื้อของอยู่แล้ว
พี่จะฝากเขาถือ พี่จะฝากเขาถือกล้องให้ไง อ่ะน้องจ๋าพี่กวนน้องหน่อยได้ไหมถือกล้องให้พี่หน่อย อ่ะ ถือกล้องให้พี่หน่อยนี่รู้จักไมค์พิรัตไหม นี่ไมค์พิรัตเนี่ยเขาแกล้งพี่อยู่
ไม่น่ารู้จักไม่น่ารู้จัก
อ่ะ มิ้นเปิดเพลงมาเดี๋ยวพี่จะงัดให้อ่ะมาตรงนี้หน้าเซเว่นอ่ะเปิดมาดังๆ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยินมากเฮ้ยน่ารัก อันนี้คือเด็กถือเหรอกล้องต่ำมาก
ไม่เห็นได้ยินเลย ขอบคุณนะครับ ทุกคนแม่เปรี้ยวพอยังอะ
พี่ต๊ะแม่งโคตรลงทุนเลยว่ะ
ดูแม่น่ารักมาก
ฮะ
โคตรลงทุนเลย
ไม้ถ้าไม่ใช่ไม้นะพี่ไม่ทำจริงนะเว้ย
พี่เคยทำไปแล้วอย่ามา
เดี๋ยวผมถามความรู้สึกน้องเขาหน่อย รู้สึกเป็นไงบ้างครับน้อง ถ้าพี่มากับลูกพี่เนี่ย
อย่าบอกลูกพี่
อย่ามอง ลูกพี่และอย่าบอกลูกพี่นะ
อย่าบอก
นะ โอเคนะ
เขารู้จักผมเปล่าเขารู้จักผมเปล่าพี่ต๊ะเขารู้จักผมเปล่า
โอเค รู้จักไหมพี่รัฐไหม รู้จักนะ
โอ้
นี่แหละที่ผมต้องมาเป็นตอนเนี้ยพอไมค์พี่รัฐสั่งผมไม่มานะครับ
โอ้รู้จักด้วย ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เปิดเพลงค่ะน้องพลอยเปิดเพลง
โอเคนะ ทุกคนผมกลับแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ต๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บพี่ต๊ะแป๊บนึง
เอาไม้จะเอาอะไรอีก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าไหนๆแบบอุตส่าห์ไปถึงเซเว่นอ่ะพี่ต๊ะยืน ขึ้นไปยืนบนเคาน์เตอร์แล้วเต้นให้ดูหน่อยได้ปะ
ไม้ มันไม่ได้ยืนบนเคาน์เตอร์ได้ไง ยืนไม่ได้
ยืนบนเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอเขาบอกยืนไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม้ยืนเขาบอกยืนไม่ได้แต่ว่าจะเอากล้องวงจรปิดไหมตอนเนี้ย เขาบอกเขาเตรียมโหลดไว้ให้แล้วเนี่ย
เอาบอกเขาว่าโหลดลง TikTok ให้หน่อย
ไม่เป็นไรพอละ
บอกเขาว่าเอากล้องวงจรปิดโหลดลง TikTok และแท็กพี่ต๊ะให้หน่อยแท็กผมมาด้วยเพราะผมอยากเห็น
อ๋อไม้ ขอหลีบลิฟต์ตรงนั้นก่อนดีกว่า
ได้ปะ ทำไมอ่ะอายเหรอไม่ต้องอาย
ฮะเพราะว่าคนเยอะมากเลยเขาคิดเงินไม่ทันไงเมื่อกี้
พี่อายอะไรไม่ณจุดนี้ไม่ต้องอายแล้วพี่ต๊ะโอ้
ฮะมันไม่ใช่อายพี่เกรงใจเขาดีไหมเขาคิดเงินกันไม่ทันนะตอนเนี้ย
พี่ตั้งแต่พี่ตัดสินใจใส่วิกเนี่ยเดินเข้าไปในเซเว่นน่ะพี่ก็ไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว
ทำหน้านี้ดิ
เอาอะไรมาเกรงใจ
เลยนะ
เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ก็บอกว่าพี่ต๊ะทำหน้านี้หน่อย
ง่ายอ่ะ เอ้ย
<laughs> เอาไปเอาสมัยไปพี่ต๊ะไป
ทุกคน ถ้าผมทำพี่ทำกับผมไหม
มา
มา
พี่ต๊ะเร็ว
หนึ่ง
กว้างแค่ไหน
เร็วเร็ว
นี่ไงก็เอาแบบของพี่เลยหนึ่งสองสาม
อ้า
โอ้ย
พี่ต๊ะพี่ต๊ะพี่ต๊ะสงสารสงสารกลับบ้านพักผ่อนไป
ฮะ
กลับมาทำก่อน
โอ้
โคตรสงสารเลยอะกลับบ้านพักผ่อนไป
ทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะ ผมจะต้องแปลงร่างแล้วนะรอผมก่อนนะผมกลับแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปพี่ต๊ะกลับบ้านไป
กลับก่อน พี่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
นี่ค่ะขอบคุณมากๆเลย